รายงานผลการปฏิบัติงาน เสนอเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ข้าพเจ้า นายธีระพันธ์ จุลแก้ว สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ ระดับปริญญาโทวิชาเอกการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ และได้รับทุนแลกเปลี่ยนข้าราชการศึกษาดูงาน การจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ โครงการสเต็มศึกษาณประเทศออสเตรเลีย ทุนแลกเปลี่ยนด้านภาษาและวัฒนธรรมณประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ปฏิบัติหน้าที่การสอนมาแล้ว สิบห้า ปี โดยบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และตลอดการรับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย หนึ่ง ด้านการครองตน มีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ มีความวิริยะอุตสาหะ พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมตามหลักศาสนา และเป็นพลเมืองดีของชาติ เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง การครองคน ปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ข้าพเจ้าเป็นที่ยอมรับรักใคร่ของลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานผู้บริหารลูกศิษย์ด้วยความจริงใจ สาม ด้านการครองงาน รับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ต้องเริ่มการพัฒนาจากในชั้นเรียน ซึ่งครูจะพัฒนานักเรียนได้นั้น ครูจะต้องมีความรู้ทั้งในด้านเนื้อหาวิชาและศาสตร์การสอน ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่น การเข้าร่วมประชุมสัมมนาครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ ในระดับต่างๆ โดยก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้มีการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน และนำผลการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการวิเคราะห์ ปรับเปลี่ยน การเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ และยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย บูรณาการเรียนรู้แบบหลากหลายวิธี เช่น การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ การระดมสมอง เทคนิคโดยการใช้จิ๊กซอว์ เพื่อนคู่คิด เพื่อนสอนเพื่อน และกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนเกิดเป็นความรู้ที่คงทน พร้อมกันนี้ยังให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบชิ้นงาน ร่วมผลิตสื่อที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และภูมิใจในผลงาน เกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์อีกด้วย คุณประโยชน์ของนวัตกรรม ความสามารถในการแก้ปัญหาหรือพัฒนา นวัตกรรมที่จัดขึ้นบรรลุวัตถุประสงค์ และตามเป้าหมายที่ระบุไว้ครบถ้วน โดยเริ่มจากการใช้นวัตกรรมควบคู่กับแผนการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ สามารถแก้ปัญหาได้ตรงตามกับกลุ่มเป้าหมาย ตลอดจนสามารถเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ รวมทั้งนำไปประยุกต์ใช้ในสภาพบริบทที่มีลักษณะใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี คือนักเรียน ครู หรือสถานศึกษา สามารถนำไปบูรณาการกับบริบทของเรียนที่มีได้อย่างง่ายดาย เพราะนวัตกรรมนี้เป็นเพียงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถปรับประยุกต์ เพียงแค่ยึดหลักนวัตกรรม คือ สร้าง เสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ ประโยชน์ต่อบุคคล ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ต่อเพื่อนครู เพื่อนครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในได้ในทุกรายวิชา อีกทั้งยังส่งผลต่อผู้บริหารสถานศึกษา สามารถนำวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ไปพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน ไปต่อยอดกับกิจกรรมการเรียนรู้การสอนในกลุ่มสาระอื่นๆได้อีกด้วย ประโยชน์ต่อหน่วยงาน ต่อสถานศึกษา ต่อวงการวิชาชีพ อีกทั้งนวัตกรรมที่ได้มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ความแปลกใหม่ของนวัตกรรม ที่จัดทำขึ้นเป็นรูปแบบที่แปลกใหม่ มีการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน สู่การสร้างทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ เป็นที่ยอมรับทำให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับต่างๆ จุดเด่นของนวัตกรรมมีความจุดเด่น น่าสนใจ สะท้อนถึงการมีแนวคิด มีการบูรณาการ สามารถนำไปใช้ได้ง่าย รวมทั้งมีการลงทุนน้อย พร้อมกันนี้ นักเรียนทุกคนได้รับการประเมินและผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง แปด ข้อ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น นักเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ นักเรียนทุกคนมีผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงานครบถ้วน และมีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานตามหลักสูตรอย่างแท้จริง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้ใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนาผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมแบบฝึกทักษะมาแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนในด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และได้นำเสนอเป็น Best Practice ในงานประชุมทางวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งนอกจากนี้ส่งผลให้โรงเรียนหาดใหญ่ประชาสรรค์ได้ผ่านการรับรองคุณภาพภายนอกระดับดี ผลจากการพัฒนาตนเองและพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง ส่งผลให้ได้รับยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ องค์กรระดับชาติจนเป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่นๆ จากการได้ฝึกนักเรียนเข้าแข่งขันในระดับเขตจังหวัดระดับภูมิภาคตลอดจนระดับชาตินั้นได้แก่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งประเภททีมขอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งประเภททีมขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายรอมฎอนและสา ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจและเป็นที่ยอมรับ ซึ่งเกิดจากการจัดการเรียนการสอนได้อย่างแท้จริง